And I'll follow you back to your room, watching you bloom in.
สวัสดีครับทุกคนครับ คลิปนี้ก็ตามคำเรียกร้องนะครับ หลายคนอยากจะให้ทำคลิปสรุปรวมเรื่องของ booster แต่ละประเภทนะครับ ทั้งหมดมันมี booster 17 ชนิดในเกมนี้นะฮะ ซึ่ง 17 ชนิดนี้มันก็จะมีแยกย่อยไปอีกว่าบวก1 boost 1 boost 2 boost 3 ตามแต่ละสีของ booster แต่ละการ์ดแต่ละประเภทและตามเงื่อนไขของเขานะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสรุปนะครับ booster ทั้ง 17 ชนิดนะครับ Shooting Free Kick Taking Aerial Passing Ball Carrying Technique Defending Dueling Agility Physicality Goalkeeping Striker Instinct Shutdown Hard Worker Saving Crossing และ Fantasista 17 ชนิดนี้เนี่ย 1. มันแปลว่าอะไร บางคนไม่รู้คำแปล 2. มันเพิ่มอะไรบ้าง บางคนก็ไม่รู้เหมือนกันนะ 3. อันนี้สำคัญเลย มันเหมาะกับการเอาไปใส่ให้นักเตะประเภทไหน ไม่สามารถระบุตำแหน่งได้นะ ประเภทไหนด้วย สไตล์ไหนด้วย นักเตะที่มีจุดเด่นด้านไหนด้วยนะครับ มันไม่ตายตัวว่าต้องเป็นตำแหน่งนั้นๆเสมอไปในบาง booster และทิ้งท้ายด้วย 4 ครับ สุดท้ายเนี่ยวิธีการเลือก booster เนี่ยเราจะเลือกเน้นค่าพลัง overall ข้างนอก หรือว่าจะเน้นให้เข้ากับการใช้งานหรือจุดเด่นของนักเตะคนนั้นๆดี คลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนเลยนะครับ ไปดูกัน เรามาเริ่มกันที่ booster แรกนะครับ booster ที่ชื่อว่า Shooting นะครับชื่อตรงๆตัวเลยนะครับผมผู้ยิงประตูผู้ทำประตูนะครับ booster นี้จะเพิ่ม ball control การควบคุมบอล finishing การจบสกอร์ kicking power การเตะแรงพละกำลังเตะแรง physical contact นะครับความแข็งแกร่งนะครับเพิ่ม 4 อย่างนะครับ booster นี้เนี่ยถ้าจะดูง่ายๆเผินๆเลยนะครับก็คือ booster ของสายกองหน้าเลยนะครับคือกองหน้าสายจบสกอร์หมายเลข9นะครับผมนักเตะกองหน้าที่อาจจะไม่ได้มีศักยภาพเรื่องของเทคนิคความสามารถเฉพาะตัวนะอาจจะไม่ได้ค่อยมีความเร็วนะครับการเลี้ยงบอลอาจจะไม่ดีนะครับความพลิ้วอาจจะไม่ค่อยมีแต่มีสัญชาตญาณของการทำประตูสูงนะครับผมมีค่าเกมรุกที่สูงนะครับค่า ball control การพลิกหมุนยิงที่ดี แล้วก็ค่ายิงตรงกรอบที่ดี รวมถึงพละกำลังการเตะแรงด้วยนะครับผมถ้ากองหน้าหมายเลข9ประเภทนี้ในเกมมีเยอะนะครับและถ้าเกิดว่าเราอยากจะเพิ่มศักยภาพของนักเตะที่เป็นกองหน้าหมายเลข9ขนาดแท้เนี่ยก็แนะนำเพิ่ม booster ประเภทนี้ไป ส่วนเรื่องของการคิดค่าพลัง overall นะฮะนักเตะกองหน้าหมายเลข9บางคนอาจจะใส่ booster อื่นแล้วได้ค่าพลัง overall สูงกว่า booster shooting ก็ตามนะครับเดี๋ยวคิดเรื่องนี้เดี๋ยวเราพูดกันท้ายคลิปนะครับจำง่ายๆเลยครับ booster shooting นะครับผมของกองหน้าหมายเลข9สายจบสกอร์ครับ booster ที่ 2 ครับ Free Kick Taking นะครับ ตามชื่อมันก็คือผู้สังหารฟรีคิก ผู้ยิงฟรีคิกนะครับ booster นี้จะเพิ่มการจบสกอร์ Finishing นะครับ Set Piece Taking นะฮะลูกยิงฟรีคิกนะครับ ลูกนิ่งนะครับ curl ลูกโค้งนะครับ และ 4 Kicking Power พละกำลังเตะนะครับ พลังเตะ ซึ่งถ้าดูเผินๆนะครับ booster นี้เนี่ยบางคนอาจจะคิดว่า เหมาะสำหรับการเอาไว้ใส่ให้กับตัวยิงฟรีคิกเท่านั้นหรือจริง ๆ แล้วไม่ใช่นะครับ booster free kick taking มันไม่ได้เพิ่มแค่ลูกยิงฟรีคิกอย่างเดียวนะครับ มันไปเพิ่มเรื่องของความโค้งของลูกด้วย เพิ่มเรื่องของ kicking power ด้วยนะครับ เพิ่มการยิงตรงกรอบจบสกอร์ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของการยิงฟรีคิก มันคือเรื่องของการทำประตูด้วยการยิงระยะไกลนะครับ นักเตะสายยิงจากแถว 2 ไม่ว่าจะเป็นพวกกลางรุกนะครับผมกลางรุกหรือ CMF ที่มีทักษะความสามารถในการยิงไกลที่ดีนะครับ ก็เหมาะสำหรับ booster นี้รวมถึงปีกนะครับ ปีกที่ชอบตัดเข้ามายิงแล้วปั่นยิงนะครับผมโดยเฉพาะพวกสาย blitz curler นะครับ ถ้าในอนาคตเดี๋ยวมี blitz curler ที่มี booster เม็ดที่2เนี่ย booster free kick taking เนี่ยก็น่าจะเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆเลยนะครับหรือจะเป็นพวกปีกสายเปิดนะครับ พวก cross specialist นะครับผมพวกเดวิดเบคแฮมเนี่ยไม่ใช่แค่เอามายิงฟรีคิกอย่างเดียวนะ เอาไว้เปิด cross จากริมเส้น หรือแม้กระทั่งแบ็กที่ขยันดันขึ้นสูงนะครับผมที่มีedge crossing อะไรเงี้ย free kick taking booster นี้ก็น่าสนใจนะครับ เพียงแต่ว่าในช่วงต้นของการอัปเดตเนี่ยมันอาจจะยังไม่มีนักเตะที่เน้นเรื่องของการเปิดหรือปั่นนะครับมากนักนะครับเราอาจจะยังไม่เห็นภาพก็เลยบางคนอาจจะนึกว่าเอาไว้ใส่เฉพาะตัวยิงฟรีคิกอย่างเดียว ที่จริงไม่ใช่ครับ ต่อไป booster ที่ 3 นะครับ Aerial ครับ ถ้าแปลให้เท่ๆก็คือเจ้าเวหานะครับหรือภาคพื้นอากาศนั่นเองนะครับผม booster นี้จะเพิ่มการจบสกอร์นะลูกโหม่งด้วยนะครับ finishing heading นะครับ jump พลังกระโดด และก็ความแข็งแกร่งด้วยนะครับ physical contact ถ้าดูเผินๆเนี่ยอาจจะเหมือนพวกสายเอาไว้เปิดโหม่งนะครับพวก Aerial เอาไว้เปิดโหม่งอย่างเดียวนะพวกด็อกบาร์ฮาแลนด์สายแข็งนะสายแข็งแล้วพลิกยิงนะครับผมถามว่าใช่ไหมใช่ แต่ไม่ได้หมายความว่ากองหน้าอย่างเดียวนะครับผม booster Aerial ยังน่าสนใจสำหรับเซนเตอร์แบ็กด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีค่าพลังการจบสกอร์อยู่ใน booster นี้นะครับผม แต่ว่าสำหรับเซนเตอร์แบ็กที่บางทีเราอาจจะสุ่มได้ Aerial นะครับ
ボールを奪われると一気にピンチになりますよね。
ก็ลองดูค่าพลัง Overall บางทีมันอาจจะดันขึ้นสูงกว่า booster ประเภทอื่นก็ได้นะครับผม booster นี้เหมาะกับกองหน้าสายแข็งนั่นแหละเป็นหลักนะครับผมสายเปิดโหม่ง
シュートで終わらせるのか。このサポーターの後押しを受け、両チームこのゲームに臨みます。このゲームの解説はおなじみ
gaming นะครับผมสายยัดแล้วบังแล้วพลิกยิงยิ่ง gameplay ตอนนี้เนี่ยความแข็งแกร่งมีผลพอสมควรเลยนะครับผมแต่เนื่องจากมันมี booster finishing อยู่ในตัวด้วยเนี่ยก็ถ้าถามว่าเซนเตอร์กับกองหน้าเนี่ย
不用意にボールを奪われると大きなピンチになりますよね。シュートで終わらせるのか、攻 撃をやりきってしまうことも大事になってきますよね。
booster นี้ตำแหน่งไหนเหมาะที่สุดนะครับก็คงเป็นกองหน้าแต่ต้องเป็นกองหน้าสายเปิดโหม่งหรือสายตัวใหญ่สายความแข็งสายการโหม่งดีนะครับผม Aerial ครับเจ้าเวหา ต่อไปครับ booster passing ครับคือการจ่ายบอลนะครับอันนี้คือแปลง่ายๆจำง่ายๆเลยนะครับผมมันก็จะมีทั้ง low pass lofted pass นะครับลูกโค้งด้วยนะ curl นะครับผมแล้วก็ kicking power นะครับ booster นี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับสาย playmaker นะครับไม่ว่าจะเป็น deep lying playmaker นะครับหรือว่า creative playmaker classic number 10นะครับผมที่ยืนตรงกลางคอยเป็นตัวเชื่อมเกมคอยเป็นตัวทำเกมนะครับผมครองบอลประคองบอลแล้วจ่ายนะครับอาจจะเป็นพวกตัวยืนต่ำคอยจ่ายออกข้างออกสูงอะไรเงี้ยฮะหรือแม้กระทั่งพวกปีก
バルセロナとして は今の動きが強かったですよね。これを繰り返せば右にバルセロナ、画面右側がバルセロナ。そこまでゴール前に人が集まってしまうと、シュートコースがなくなってしまいますよね。
cross specialist นะครับนอกจาก free kick taking แล้วนะครับ passing ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับผมเอาไว้เปิดหรือแม้กระทั่งแบ็กนะแบ็กสายเปิดเนี่ยครับ edge crossing อะไรพวกนี้ครับก็ใส่ booster passing ก็เหมาะสมเหมือนกันนะครับใครอยากได้ boost จ่ายก็ใส่
アラウホ、ここは体を張ります。ゴール前ちょっと混戦状態でしたからね。シュートコー スがなかったんじゃないでしょうかね。自分で行くロナウドはパス。
passing แค่นั้นเองนะครับ booster นี้
グアルディオラ、このボールをカットします。
ต่อมาครับ ball carrying ครับแปลให้สวยหรูคือการไปกับบอลนะครับมันจะเพิ่ม dribbling การเลี้ยงบอลนะครับ tight possession การไปกับบอลด้วยความเร็วต่ำ speed ความเร็วและ balance การทรงตัวนะครับ
反対側、黄色い色柄がバルセロ
booster ประเภทนี้นะครับจะเหมาะกับนักเตะที่มีความคล่องตัวสูงนะครับผมไม่ใช่แค่ปีกอย่างเดียวนะครับแน่นอนฮะปีกเป็นหลักอยู่แล้วปีกที่เน้นความเร็วนะครับเน้น
ナとなります。メッシからの
speed ต้น เน้น speed ปลายเน้นเรื่องของการเลี้ยงการล็อก stat ค่าการเลี้ยงบอลที่ดีนะครับเพิ่ม
スルーパス、メッシ抜けてくる。
booster ประเภทนี้ไปอีกก็จะยิ่งคล่องแคล่วจะยิ่งมีความเร็วเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับบางทีมันปลดล็อกไง booster ไม่ใช่แค่เพิ่มไปแค่บวก1บวก 2 นะบางทีมันปลดล็อกเพดานไม่
いやー、止まらないですよね、この勢い。このゴールをきっかけにチームとしても
ให้สามารถมีค่าพลังมากกว่า 99 ในเรื่องนั้นๆได้ด้วยนะครับอย่าลืมเรื่องนี้ด้วยนะครับนักเตะบางคนเนี่ยอาจจะมีเรื่องของ
チーム全体に勢いが出てきたと思いますね。はい、非常に大きな1点だと思いますよ。
speed ที่สูงมากนะครับยกตัวอย่างวันวิซาก้านะครับแต่ถ้าวันวิซาก้าไม่มี booster speed นะครับมันก็จะถูกกดอยู่แค่ 99 แต่ถ้าเกิดเราใส่ booster speed เข้าไปอย่าง booster อันนี้ก็จะเพิ่ม speed ด้วย มันจะทำให้ speed ของเขาเนี่ยอาจจะไป
立て続けでしたよね。
100 101 นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับปัจจุบันนี้มันก็จะมีโค้ชที่เพิ่ม
先ほどのゴールをきっかけに
booster speed อยู่หลายตัวอยู่เหมือนกันนะครับไม่ใช่แค่แบ็คหรือปีกที่มีความเร็วมีความพลิ้วแล้วนะครับผมกองกลางประเภทสาย hole player นะฮะสาย speed ต้นสายเติมที่ดีนะครับ ball carrying ก็น่าสนใจรวมถึงอาจจะหมายถึงกองหน้าหรือหน้าต่ำนะครับผมที่มีความเร็วมีความพลิ้วสูงเหมือนกันนะครับ ball carrying ครับ ต่อไปครับ booster เทคนิคครับ booster นี้เราเห็นกับนักเตะตำนานเยอะมากนะครับผมคือเป็นสายเทคนิคตรงตัวเลยนะครับผมก็จะเพิ่ม ball control การควบคุมบอล dribbling การเลี้ยงบอล tight possession นะครับการไปกับบอลที่ความเร็วต่ำแล้วก็ low pass นะครับผมส่งเลียดส่งต่ำหลักๆเลยเราจะเห็น booster นี้กับเลโอเนลเมสซี่ในร่างเก่าๆนะครับร่างเก่าในภาคที่แล้วนะครับผมก็จะมี booster เทคนิคอยู่หลายร่างเลยนะครับผมเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นสาย Creative Playmaker นะครับสายสร้างสรรค์เกม ซึ่งมันจะคล้ายๆคลึงกับ booster passing นะครับแต่อันเนี้ยคือเป็นสายเทคนิคคือจะเน้นเรื่องของการเลี้ยงบอลมากกว่า การเลี้ยงบอล 80% การจ่ายบอล 20%ประมาณนั้น เราอยากจะให้นักเตะที่มีเพดานถูกกดไว้ว่าค่าการเลี้ยงบอลบางทีมันมีแบบกด 99 ไว้นะครับ ไปปลดล็อก booster นี้จะทำให้นักเตะบางคนเนี่ยมีค่าพลัง overall ที่สูงขึ้นก็ได้นะครับผมและทำให้เรื่องของความคล่องความพลิ้วเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับแน่นอนฮะเหมาะกับสายสร้างสรรค์เกมนะครับผมพวก Creative Playmaker นะครับผม Classic Number 10 หรือแม้กระทั่งตัวยืนต่ำอย่าง Deep Lying Playmaker อย่าง Orchestrator นะครับผมก็สามารถใส่ booster ประเภทนี้ได้เหมือนกันครับเทคนิคครับ ต่อไป defending ครับตรงตรงตัวเลยฮะ เกมรับนะครับผม booster นี้จะเพิ่ม defensive awareness นะครับปฏิกิริยาความไวต่อเกมรับนะครับผม tackling การเข้าปะทะบอลและ speed ต้นและจัมพลังกระโดดด้วยนะครับ ดูเผินๆเนี่ย booster นี้เนี่ยเหมือนจะเอาไปใส่ตำแหน่ง center back อย่างเดียวนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่ามันสามารถเอาไปใส่กลางรับได้ด้วยนะครับ หรืออาจจะแม้กระทั่งแบ็กสายเกมรับนะครับ defensive full back อะไรพวกนี้นะฮะก็สามารถใส่ defending ได้เหมือนกันนะครับนักเตะตำนานบางคนนะครับผมมีค่าพลัง tackling การเข้าปะทะบอลเนี่ยถูกกดเพดานไว้นะครับ booster พวกนี้เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีร่างใหม่ๆออกมาของตำนานพวกนั้นนะครับผมก็จะทำให้ปลดล็อกนะฮะเหมือนปลุกพลังนะฮะปลุกพลังที่มันถูกล็อกไว้นะครับให้สามารถทะลุเกิน
れると一気にピンチになりますよね。シュートで終わらせるとか、攻撃をやりきってしまうことも大事になって。
99 ได้ ค่าพลัง overall เนี่ยเราอาจสามารถเอาแต้มไปอัพอย่างอื่นได้อีกนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเป็น center back นะครับเราหา defending ก่อน แต่ไม่ใช่แค่ defending อย่างเดียวที่เหมาะกับ center back นะครับผมก็อย่างที่บอกไปมันมี aerial ด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะมีเรื่องของ booster ความแข็งแกร่งด้วยนะครับอันนี้ booster defending นะครับ ต่อไปครับ dueling ครับ มันแปลว่าการดวลตัวต่อตัวเนาะซึ่ง booster นี้ก็จะไปเพิ่มเกมรับเหมือนกันนะครับผม defensive awareness เหมือนกันปฏิกิริยาความไวต่อเกมรับนะครับ การเข้าปะทะบอลเพิ่มคล้ายๆกับ defending นะครับผม defending เนี่ยเพิ่ม speed ต้น อันนี้ dueling จะเพิ่ม speed นะครับผม แล้วก็เพิ่มความอึดนะ ซึ่งค่าพลังความอึดนี่แหละครับ ที่ตำแหน่งเซนเตอร์มันอาจจะไม่ค่อยจำเป็น มันมีตำแหน่งอื่นที่จำเป็นกว่านะครับ นั่นก็คือ1 back นะครับ2กลางรับ3 box to box สไตล์เกมรับก็จะเหมาะสำหรับ booster สาย dueling แต่ถ้าเหมาะที่สุดก็คือ back ครับ เพราะว่ามันจะเพิ่มเรื่องของความเร็วนะครับ เพิ่มเรื่องของความอึดนะครับ เพิ่มเรื่องของการเข้าปะทะบอลการจิ้มบอลแล้วก็เกมรับนะครับผม ถ้าเป็นแบ็กสายเกมบุกนะครับ เราก็อาจจะไปเพิ่มพวก passing นะครับ หรือว่าไปเพิ่ม free kick taking ถ้าเกิดว่าเอาไว้แบ็กไว้เปิดนะ แต่ถ้าเป็นแบ็กสายกลางๆนะครับ รับได้รุกได้หรือแม้กระทั่งแบ็กสายเกมรับจ๋าเนี่ยยังไงก็ต้องใส่ dueling นะครับผม รวมถึงพวกกลางรับด้วยนะ กลางรับสาย destroyer อะไรพวกนี้นะครับผม หรือพวก box to box ที่ใช้กำลังกายเยอะนะครับผม dueling ก็เป็น booster ที่น่าสนใจนะครับผม ต่อไปครับ Booster Agility ครับ ความคล่องตัวนะครับ ก็จะเพิ่มความเร็ว speed นะครับ และ speed ต้นด้วยนะครับ ทั้ง speed และ speed ต้นเลย แล้วก็เพิ่ม balance นะครับผมเพิ่มการทรงตัวและเพิ่มความอึดนะครับ จริงๆแล้ว booster เนี้ยมันค่อนข้างยืดหยุ่นนะครับผม เพราะว่ามันสามารถที่จะเอาไปใส่ตั้งแต่ปีกนะครับ ปีกที่มีความเร็วความคล่องและต้องการเพิ่ม stamina ด้วยนะครับผม และรวมถึงกองกลางนะครับที่มีความคล่องตัวสูงนะครับ อย่างเช่นพวก hole player นะครับ hole player หรือ box to box นะครับที่มีการใช้พลังกายที่สูงนะครับผมวิ่งขึ้นวิ่งลงเติมเกมรุกและใช้ speed นะครับเป็นหลักในการวิ่ง ไม่ว่าจะเป็นวิ่งเติมวิ่งสอดอะไรพวกนี้นะครับผมหรือแม้กระทั่งแบ็กบางคนก็ได้นะครับ booster นี้เนี่ยก็จำง่ายๆว่าเราต้องการใส่ความเร็วเพิ่มความเร็วให้กับตัวไหน แต่ในขณะเดียวกันเราต้องการเพิ่มความอึดด้วยนะครับแบ็กก็ต้องการความอึด agility ก็เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับสายนักเตะที่ต้องใช้กำลังกายเยอะๆ โดยเฉพาะวิ่งขึ้นวิ่งลงและความคล่องตัวด้วยนะแต่ agility มันจะไม่ได้เกมรับนะครับผม agility มันจะได้ speed ต้นแล้วก็ได้ความอึดแต่ไม่ได้เกมรับเหมือนกับ dueling นะครับ ได้หลากหลายมากครับ agility นะครับผม หรือแม้กระทั่งพวกกองหน้า CF นะที่อยากจะได้ความคล่องตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยนะความเร็วเพิ่มขึ้นเนี่ยก็ใส่ agility ได้เหมือนกันครับ ต่อไปครับ Physicality นะครับผมกายภาพนะครับก็จะเพิ่มเรื่องของพลังกระโดด jumping นะครับ Physical Contact ความแข็งแกร่งนะครับ Balance การทรงตัวและความอึด Stamina นะครับผมจริงๆแล้ว booster นี้เนี่ยดูเผินๆเนี่ยอาจจะเหมาะสำหรับสไตล์ Box to Box ด้วยซ้ำนะครับผม Box to Box ที่สายเกมรับนะ Box to Box มันจะมีสายแบบเน้นรับเน้นรุกแล้วก็ ทั้ง 2 อย่างเนี่ยแต่ถ้าเกิดเราอยากจะเพิ่มเรื่องของความแข็งแกร่งพละกำลังเอาไว้เบียดด้วย box to box บางตัวมันบางนะครับมันอาจจะไม่เหมาะกับ booster นี้ booster ที่ดีมันควรจะไปส่งเสริมจุดเด่นของเขาไม่ควรจะไปเพิ่มจุดด้อยเพราะมันเพิ่มแค่แต้ม2แต้มเท่านั้นเองอันนี้คือหลักการที่สำคัญเพราะฉะนั้น Physical Contact นะครับผมก็จะเหมาะสำหรับสายกายภาพที่ต้องการความแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นนะครับไล่ตั้งแต่กองหน้าเลยครับผมอย่างเช่นด็อกบาร์ที่ผมใส่ให้เนี่ยก็อยากจะเพิ่มความแข็งเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับก็สามารถใส่ได้นะครับกลางรับที่อยากจะเพิ่มความแข็งแกร่งนะครับพวกปาติกเวล่าโรดี้อะไรพวกนี้นะครับผมก็สามารถใส่ได้เหมือนกัน ลงมากระทั่งเซนเตอร์แบ็กนะครับผมมองว่า Physicality ก็สามารถใช้ได้กับเซนเตอร์แบ็กได้เหมือนกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาใส่เนี่ยก็ต้องดูว่าใส่ให้ตัวไหนแล้ว ถ้าเกิดคุณเน้นที่ค่าพลัง overall ข้างนอกเนี่ยบางทีค่าพลังที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันอาจจะไม่ถูกใจคุณ แต่ถ้าเกิดว่าเน้นที่การใช้งานเน้นค่าพลังไส้ในเนี่ย Physicality นะครับผมสามารถยืดหยุ่นได้หลายตำแหน่งเลยอย่างที่ผมบอกไปนะครับกองหน้ากองกลางกองหลังครับ booster ของผู้รักษาประตูมี 2 ประเภทนะครับ ประเภทแรกคือ goalkeeping นะครับ อันนี้ก็จะไปเพิ่ม GK awareness นะครับ ปฏิกิริยาความว่องไวต่อลูกบอลนะครับ GK catching การจับบอลนะครับ parrying การปัดบอลและ reflexes นะครับผม การเซฟระยะประชิดลูกบล็อกลูกเซฟลูกบล็อกลูกยิงระยะประชิดนั่นเองนะครับ แน่นอนครับ ประตูเราก็ต้องใส่ให้ประตูนะ อย่าไปทะลึ่งใส่ให้ตัวอื่น ใช่ไหมแต่มันไม่เจาะมันเจาะจงไม่ได้ว่าเป็นประตูประเภทไหนนะครับ เพราะประตูเนี่ยมันก็เพิ่มค่าพลังมี5อย่างนะครับที่เพิ่มให้ใช่ปะอันนี้คือ 4 อย่างแล้วนะครับผมว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราใส่ให้ประตูคนไหนแล้วเนี่ยมันเพิ่มสเกลมันเปลี่ยนสีสเกลเนี่ยให้ค่าพลังไหนที่สำคัญกว่า บางอย่างมันสีเขียวอยู่อัพขึ้นเป็นสีฟ้าก็ใช้ booster goalkeeping ไปนะครับอีกอันนึงก็จะเป็น booster saving เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเพราะฉะนั้น booster goalkeeping กับ saving ค่อนข้างคล้ายกันนะครับใช้ให้กับประตูแน่นอน แต่เวลาเลือกก็เลือกให้มันเพิ่มค่าพลังที่ทำให้เปลี่ยนสเกลได้ อันนั้นน่าจะสำคัญนะครับ ไหนๆพูดถึง saving พูดเอาที่ saving ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็เป็น booster ของประตูนั่นแหละนะ saving คือผู้ปกป้องผู้พิทักษ์จะเพิ่มค่าพลัง GK Awareness เหมือนกับ Goalkeeping เลยนะครับ Parrying ก็เหมือนกัน Reflexes ก็เหมือนกัน แต่ต่างกันที่ Reach ครับผม Reach คือการยืนตำแหน่งการเข้าถึงบอล แต่ถ้าเป็น goalkeeping เนี่ยก็จะเพิ่มการจับบอลต่างกันที่แค่ reach กับ catching ครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เหมือนกันเลยนะครับผม มันไม่ได้ไปเพิ่มจัมนะ ถ้ามันเพิ่มจัมก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผม goalkeeping กับ saving เนี่ย ถ้าจะให้เลือกนะครับ ส่วนตัวผมจะเลือก saving มากกว่า เพราะว่าผมจะเน้นค่าพลัง reach ด้วยนะครับผม awareness กับ reach เนี่ยเป็นค่าพลังที่สำคัญ ส่วน parrying กับ catching เนี่ยครับผมว่าเป็นค่าพลังที่รองลงไปนะครับ แต่อย่างไรก็ตามก็ย้อนกลับไปอย่างที่บอกไปว่าเราเลือก booster ไหนแล้วมันทำให้ค่าพลัง overall ข้างนอกต่างกันแค่ไหนไหม หรือว่าบางตัวนะฮะผู้รักษาประตูบางตัว booster ต่างกันเนี่ยสเกลค่าพลังเปลี่ยนสีนอกจากสีเขียวสีฟ้าเนี่ยบางคนก็จะเน้นตรงนั้นด้วยนะครับ ขึ้นอยู่กับประตูคนไหนนะครับผมว่าจะเหมาะกับ saving หรือ goalkeeping แต่ถ้าใช้เลือกหนึ่งผมเลือก saving นะ ต่อไป booster ชื่อนี้ผมชอบมาก ผมชื่นชอบชื่อนี้มาก Striker Instinct นะครับผมหรือว่าสัญชาตญาณของกองหน้านะครับชื่อเท่มากนะครับผม booster นี้จะเพิ่มเกมรุกนะครับ Attacking Awareness นะครับการควบคุมบอล ball control การจบสกอร์ Finishing และ speed ต้นนะครับไอ้ booster Shooting เนี่ยเน้นเรื่องของการจบสกอร์เนาะของกองหน้าหมายเลข 9 นะครับแต่ถ้า Striker Instinct เนี่ยเน้นสัญชาตญาณเน้นความเร็วด้วยนะครับเน้นเรื่องของ speed ต้นด้วยนะครับจังหวะการแทงทะลุช่องแล้วออกตัวนะครับมันจะต่างกันตรงนี้แหละนะไอ Shooting เนี่ยอาจจะเหมาะสำหรับกองหน้าสายจบสกอร์ที่อาจจะไม่ได้เน้นความเร็ว แต่ Striker Instinct เนี่ยครับผมอาจจะเหมาะสำหรับกองหน้าที่เน้นชิ่ง เน้นแทงทะลุช่องเน้นความเร็ว หรือแม้กระทั่งพวก Fox in the Box นะครับโรมาริโอเอโตอะไรพวกนี้นะฮะแต่ก็ไม่ได้ทิ้งเรื่องของการจบสกอร์ไงการยิงตรงกรอบก็ยังมี Finishing อยู่ใน booster นี้นะครับผมหรือแม้กระทั่งปีกด้วยนะปีกบางคนนะครับผมใส่ booster Striker Instinct เข้าไปเนี่ยค่าพลัง Overall มันเหมาะนะครับค่าพลัง Overall มันช่วยนะครับเพราะปีกก็ไม่ใช่แค่เรื่องของการวิ่งแล้วเปิดอย่างเดียวนะวิ่งตัดเข้าไปแล้วแทงทะลุช่องนะครับผมแล้วก็หลุดเข้าไปยิงเนี่ยก็เป็นปีกหลายตัวที่ทำได้แบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่กองหน้าอย่างเดียวครับมันสามารถใส่ให้กับกลางหน้าต่ำหรือแม้กระทั่งกลางรุกบางตัวรวมถึงปีกด้วยนะครับสำหรับ Striker Instinct ครับ ต่อไป booster Shutdown ครับผม shutdown แปลว่าปิดเครื่องนะ <laughs> shutdown คือภาษาฟุตบอลอาจจะแปลว่าดับเครื่องชนนะครับก็จะไปเพิ่มเรื่องของ defensive awareness นะครับผมปฏิกิริยาต่อเกมรับความว่องไวต่อเกมรับนะครับ tackling การเข้าปะทะบอล defensive engagement การช่วยเกมรับนะครับแล้วก็ speed นะฮะมันไม่ได้ช่วยแค่เกมรับอย่างเดียวนะครับ booster นี้เนี่ยเน้นเรื่องของการเข้าบอลเร็วครับปฏิกิริยาต้องดีช่วยเกมรับต้องดียืนตำแหน่งดีแล้วก็ไปถึงได้บอลได้ไวนะครับนึกถึงอะไรนะครับผมถ้าเป็น booster นี้แน่นอนครับกลางรับสาย The Destroyer นะครับตัวตัดเกมตัวทำลายเกมฮะชื่อมันคือดับเครื่องชน เพราะฉะนั้นมันก็เหมาะสำหรับตัวตัดเกมตัวทำลายเกมนะครับไม่ใช่แค่สไตล์ไม่ใช่แค่กลางรับสไตล์ The Destroyer อย่างเดียวนะครับ Box to Box ที่มีสไตล์เกมรับที่สูงนะครับค่าพลัง stat เกมรับที่สูงก็เหมาะสำหรับ booster Shutdown เหมือนกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพอไปใส่แล้วค่าพลัง overall มันจะต่างกันนะครับ pattern นักเตะแต่ละคนต่างกัน ไม่ใช่แค่นั้นนะครับผมแม้กระทั่งพวกกองหลังนะครับเซนเตอร์แบ็กบางตัวที่มีสไตล์เป็น Destroyer นะครับก็เหมาะหรือแม้กระทั่งแบ็กนะฮะแบ็กซ้ายแบ็กขวาสไตล์เกมรับนะครับผมที่เราอยากจะดับเครื่องชน เราอยากจะใส่ค่าพลังเกมรับนะครับผมให้กับแบ็กเนี่ยก็ใส่ booster Shutdown ได้เหมือนกันนะครับ ต่อไปครับ booster Hard Worker ครับผมหรือว่าผู้ทำงานหนักจริงๆ ผมอยากจะใช้คำว่าห้องเครื่องมากกว่านะสำหรับ booster นี้นะครับผมเพราะมันจะเพิ่มความดุดันครับผมเพิ่ม speed ต้นนะ acceleration นะครับผมเพิ่มความแข็งแกร่ง physical contact และเพิ่มความอึดนะครับ booster นี้แน่นอนครับผมนึกถึงใครเลยครับผมผู้ทำงานหนักเป็นมดงาน booster มดงานไหมคำนี้ก็ได้นะครับแน่นอนเราจะต้องนึกถึง box to box สายมดงานครับผมตัวที่ วิ่งขึ้นวิ่งลงตลอดทั้งเกมไม่มีหมดนะครับผมตัวที่วิ่งไล่บีบอลช่วยเกมรับตลอดเวลามีเติมเกมรุกในบางครั้งด้วยนะครับ booster ที่ต้องใส่ให้กับนักเตะที่ใช้พลังกายเยอะนะครับและพลังกายนั้นเนี่ยเน้นเข้าบอลไวนะครับเน้นบีบไวนะครับเคลื่อนที่ได้ดีนะครับหรืออาจจะแม้กระทั่งพวกสาย orchestrator สายเกมรับก็ได้นะบางทีเราจะไปยึดติดอย่าไปยึดติดที่สไตล์นักเตะนะครับเราดูที่ pattern ของ stat ด้วยนะครับ นักเตะบางคนสไตล์อีกแบบนึงแต่ pattern ไปอีกแบบนึงเราก็อาจจะไปใส่ booster ให้กับสิ่งที่เราต้องการเน้นไปแบบนั้นที่เพิ่มจุดเด่นไปนะครับ playing style ของนักเตะเป็นแค่ส่วนเสริมในการเคลื่อนที่ของ AI แต่ pattern ค่าพลังบางตัวมันไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมเราก็สามารถใช้ individual instruction ในการตั้งหรือเปลี่ยนการเคลื่อนที่ของนักเตะในหลาย ๆ ตัวได้เหมือนกันนะครับ booster สายมดงาน <laughs> booster สายห้องเครื่อง หรือผู้ทำงานหนัก hard worker ครับ ต่อไป booster crossing ครับผม crossing คือผู้เปิดบอลการเปิดบอลนะครับก็จะไปเพิ่ม lofted pass นะครับเพิ่มการเปิดบอลแบบ cross นะครับผมแบบลูกโด่งนะครับ curl ลูกโค้งนะครับผม speed ความเร็วและความอึด stamina นะครับมันจะเหมาะสำหรับแบ็คหรือปีกที่ยืนริมเส้น ยืนเกาะริมเส้น อาจจะเป็นพวก cross specialist ก็ได้นะครับแต่ cross specialist บางตัวเราอาจจะไปใส่พวกฟรีคิกดีกว่า ถ้าเน้นเกมรุกนะครับแต่อันเนี้ยถ้าเราดูดีๆนะครับมันมีความอึดด้วยนะครับปีก cross specialist บางตัวเนี่ยมันไม่ค่อยใช้พลังกายนะคือมันวิ่งเกาะริมเส้นแต่ไม่ค่อยลงมาต่ำมากนักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะให้เหมาะจริงๆนะครับ booster ประเภทนี้ก็จะเหมาะกับแบ็คครับแบ็คที่วิ่งขึ้นไปเปิดบอลแล้ววิ่งลงมาช่วยเกมรับนะครับมันมีความอึดช่วยด้วยนะครับเพิ่มศักยภาพเรื่องของการเปิดบอลนะครับ lofted pass นะครับเรื่องของลูกโค้งด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับก็อาจจะมองว่าถ้าเกิดไปเปิดสุ่มได้ให้กับตัวที่มี Blitz Curler นะครับ booster นี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน เพราะว่าไปเพิ่มเรื่องของลูกโค้งนะครับแต่มันก็ไม่สุดอยู่ดีสำหรับ Blitz Curler หรือสายปั่นนะครับถ้าสุดจริงๆก็จะเป็นสายแบ็กนะครับสำหรับ booster crossing ครับแบ็กหรือปีกเปิดนะครับ ต่อไป booster สุดท้ายนะครับผมชื่อเนี่ยเท่มากนะครับ อีกหนึ่งชื่อที่ผมชอบเนี่ย Fantasista ครับผม ชื่อนี้มาจากภาษาอิตาลีนะครับ เป็นแปลว่านักจินตนาการ ชื่ออย่างเท่เลยนะ Fantasista นะครับ อันนี้ก็จะไปเพิ่ม ball control การควบคุมบอลนะครับผม dribbling การเลี้ยงบอล finishing การจบสกอร์ และ balance การทรงตัวนะครับ มันจะคล้ายๆกับ booster เทคนิคนะ แต่ booster เทคนิคเนี่ยเป็นสายเทคนิคแบบเลี้ยงบอลเลี้ยงบอลแล้วก็จ่าย เป็นสายสร้างสรรค์เกม เลี้ยงบอลเลี้ยงบอลแล้วก็จ่ายนะครับ แต่ Fantasista เนี่ยเหมือนเป็น playmaker ตัวรุกสูงกว่า creative playmaker เพราะว่าเพิ่มเรื่องของการจบสกอร์ด้วยนะครับ อาจจะเป็นปีกก็ได้นะครับ ปีกสาย creative playmaker นะครับผมที่หรืออาจจะเป็น roaming flank อะไรพวกนี้นะครับผมที่เน้นเลี้ยงบอลเลี้ยงบอลเน้นความเร็วแล้วก็ยิงประตูด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่จ่ายอย่างเดียว ไม่ได้เน้นจ่ายอ่ะเออนึกออกไหมมันจะต่างกับเทคนิคหน่อยๆนะครับ แต่ booster นี้น่าสนใจนะครับผมเป็น booster ที่เพิ่มพลัง overall ให้กับปีกอย่างพวกเนย์มาร์เมสซี่อยู่ในแพ็ค 1,800 รวมถึงพวกกองหน้าบางคนด้วยนะครับไม่ใช่แค่ปีกไม่ใช่แค่กลางรุกอย่างเดียวนะครับ booster นี้นะเพราะมันเพิ่มเรื่องของการจบสกอร์ด้วยนะครับอาจจะไปเพิ่มค่าพลัง overall ให้กับกองหน้าบางคนด้วยเพิ่มความคล่องไปด้วยนะครับกองหน้าสายที่มีความเร็วความคล่องอย่างพวกเอ็มบัปเป้วินิซิอุสจูเนียร์อะไรพวกนี้ฮะแฟนตาซิสกาก็เป็น booster ที่น่าสนใจนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการใส่ booster เนี่ยสิ่งที่ผมพูดไปมันเป็นเพียงแค่แนวทางในการเลือกให้ตรงนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูกับนักเตะจริงๆที่เราจะใช้อีกทีหนึ่งนะครับว่า pattern ค่าพลังเขาเป็นแบบไหนนะครับแล้วบางคนก็ซีเรียสเรื่องของ overall ข้างนอกด้วยนะครับอยากให้ overall ข้างนอกสูงที่สุดเนี่ย booster บางประเภทนะครับพอเพิ่มเข้าจริงๆนะครับมันอาจจะไม่ได้ไปเพิ่มใน stat ที่เราใช้งานมากนักนะครับอย่างเช่นลอยมาคายเนี่ยผมไปเพิ่ม booster ฟรีคิกหรืออะไรนี่แหละนะมันก็จะไปเพิ่ม overall ด้วยนะเพราะมันไปเพิ่มเรื่องของลูกโค้งอะไรด้วยที่ตรงกับสูตรคำนวณทำให้ค่าพลัง overall สูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นผมอยากจะให้เน้นเรื่องของการใช้งานด้วยแต่ก็ขึ้นอยู่กับแต่คนนะไม่ได้บังคับนะครับผมแต่ถ้าเป็นส่วนตัวผมเนี่ยถ้าอันไหนที่มัน overall สูงสุดได้ก็ไปตรงนั้นนะครับแต่มันต้องล้อไปกับการใช้งานด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่า overall สูงสุดแล้ว stat ที่เพิ่มเนี่ยมันไม่ได้ใช้งานมันเป็นค่าพลังที่เราไม่ค่อยได้ใช้งานเนี่ยผมก็อาจจะเลือกเอา booster อื่นที่อาจจะไม่ใช่เป็น booster ที่ค่าพลังสูงสุดก็ได้นะครับคลิปนี้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับแต่ถ้าอยากรู้นักเตะแต่ละตัวจริงๆเนี่ยที่ออกมาใหม่ๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายทีหนึ่งในคลิปรีวิวนักเตะทุกคนแล้วกันนะครับว่า booster ไหนเหมาะกับ booster คนนี้นะครับแล้วส่งผลยังไงบ้างนะครับโอเคนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับผมไม่มากก็น้อยถ้ามีข้อมูลใดที่อาจจะคลาดเคลื่อนไปหรือพูดผิดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมถ้าเกิดมีท่านใดอยากจะเสริมข้อมูลอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมได้นะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ